สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามาชมยายเปเลากวักหมี่เตรียมไว้ท่าทอผ้าไหมเด้อค่ะ เชิญชมนำกันค่ะ
อัน65แล้วมันเคยงามนกหางลงเนี่ย
มันคือมีสองกองนั่นนะ
มึงว่าก็เฮ็ดสองกล่องเด้ออัน
มันบ่
อัน
ของ
หลงเด้
กดอะไรสองเซนนี่
เฮ็ดสองเก็บ
มันบ่หลงเด้
เฮ็ดสองเซนบ่
บ่
ก็กวักออกมันนี่ก็เอาท้ายไผท้ายมันก็ไปตั้งใส่กันที่เก่า
เอาตะกี้เขาเฮ็ดอันเดียวเนาะตะกี้สมัยก่อนเฮ็ดอันเดียวแล้วนี่เนาะนี่ก็
เออสมัยก่อนเฮ็ดอันเดียวแล้ว
นี่ปั้นค้าคงได้เนาะ
เออ
อันนี้ว่าแม่นน่ะบ้านนั้นพอแล้วมันยัง
เด้อ
สมัยก่อนเนี่ยนี่สั้นสมัยขึ้นน้อยนึงเห็นไหม
เออ
ตะกี้เขาใส่กีมาเนี่ยมาใส่เคียงนี่แล้วมันเร็วดีกว่าเนี่ย
เด้อ
กีกับเนี่ยตะกี้เขาใส่อันเนี่ยก็ ใส่อันเนี้ยอันเห็ดพลอยเนี่ยอันนี้เห็ดพลอยเนี่ยมาดัดแปลงเป็นไอ้นี่วะบอกนั้นแล้วเดียนะเราต่อยอยู่ดิ
โอ้บ่ โอ้
เจ้าก้อนนะเนาะ
อืม
บอกกันกีธรรมดานะ
อันว่ากูเคยเกิดเสียงก็ยังไปฟังมาเลี้ยงมอนกันนะ
ไอ้
มันเป็นงานมันคนว่านะ
มาอย่าเนาะ
มึงทำยังไงกี่การสิแหวแต่ว่าก่อนว่ากี่การจะเตี้ยกับมันอยู่ซะดอก
โอ้ ยบ่อยากว่าจงบงมองกับเก็บทิ้ง
อัน กูมาอยู่กับเสียนมานี่ล่ะกูพังเลี้ยงมอนเลี้ยงไหมเฮ็ดพื้นบ้านพื้นเมืองเนี่ย
ยังเฮายังมาเป็นชาวนาอีกคือเก่าอยู่
เออ เกษียณแล้วว่าเป็นชาวนาคือ
เจ้าจะต้องเอาเสียนตุกข่อยเนาะเป็นเจ้านาคือเก่าอยู่แต่ตัวไปเรียนน้ำเจ้า
จังได๋ก็ว่ามึงน่ะสิคัน
ข่อยไปเรียนน้ำ
เดี๋ยว
สิแหวได้ลุงเอ้ยพนักคือ
เจ้าอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยก็มาเป็นชาวนาคือเก่าล่ะ
พามาออกมานี่ล่ะ
ตุกข่อยบ่ตุกข่อยแม่ตุกข่อยรับจำมาเกษียณเองงานราชการว่าจะได้เกษียณแม่ลูก
เออ
เอาละเราช่วยกัน
ตุกข่อยยังเป็นยากบอกหาคนมาเก็บของข่อยแน่
อันม้อนวีรัมนะเพิ่นเอามาแจกนะเนาะแต่มันมี
เด้อ
บุรีรัมย์ไปไง
หลายใบพรใบของกรุงเนี่ย
อันนี้ม่อนก็งามๆบ่เลี้ยงแหน่จัก5-6โดงแหน่
โอ
เนี่ยมอนบุรี้รัมย์เนี่ย
อัน
ย
มันเมีย
มันเหี่ยอีหลี
มันเมียผัวเขาเลี้ยงแล้วเขาสาวแล้วบัดนี้เขามาเฮ็ดมันเหนื่อยแฮงจะว่าบ่เนาะเหนื่อย
โอ้ก็บ่ต้องเฮ็ดหลายไงมันแต่
ค่าหลานล่ะเลยบ่ได้หลาย
โอ้อันนี้ก็ไหมบ้านมาจากกำแพงเพชรงามงามเนี่ย ไหมมีแต่ไหม
เอาคือ
บอกค่ะว่าสิปลูกม้อนอยู่ดอกเหตุการณ์มันบ่คือ
มีแต่เพชรงามทั้งหมด งามก็ไหมอัน นั่นนี่เนี่ยไหมกำแพงเพชรเนี่ยเอาไปของก็ขุน
พอไปแล้วไปอยู่โคก
เอาเพิ่น คือ
งามค่ะ
เพิ่นคือเฮ็ดงานเพิ่นสาวเองแต่
เจ้าเพชรเพิ่นเลี้ยงหลายวะ
เป็นสาวเองกำแพงเพชร
เพิ่
เพิ่นเลี้ยงหลายแต่
เพิ่นเลี้ยงเป็น
นเลี้ยงมอนใหญ่
ว่าเพิ่นเฮ็ด
เป็นกลุ่ม
อืม
บ่เป็น
แม่บ้าน
มอน
แหม
เพิ่น
หลายแม่
อ๋อเพิ่น
เพิ่นเลี้ยงแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
แต่ว่าเพิ่นท้อว่าเป็นแม่เพิ่น
อืม เออเลี้ยง
ได้เส้นไหมอย่างเดียวก็ดักแด้ขาย
เฮาเฮ็ดเป็นแต่
เออ
เขา
ถ้าฉันบ่เป็น
เพิ่น
เป็นผู้เฮ็ดเป็นนี่เพิ่นส่งมาให้เขาเฮ็ดเด้อบ่นี่
อันนี้เพิ่นเลี้ยงเอาดักแด้ซื่อๆเนี่ย
แม่นเอาดักแด้ขายแล้วเพิ่นก็ส่งขายเฮา
ดักแด้ได้ขายดี ดีพะนะโลละ
เออ
ละหมื่นบ่
ร้อย
เออ
ดอกเพิ่นได้ยา
แม่น
โลละร้อยแค่บ่
โลละ 200
โลละ180ถ้าคุยว่าน่ะ
โลละ200ดอก
เลี้ยงเช้าหนึ่งได้ขายได้ฟักหรอขายดักแด้ได้เทละ6,000พะนะ ป้าดขายแต่ดักแด้ก็รวยแล้วเหลือเนี่ยสนม
โอ้ยพอปอันเถาปานนั้นเลยแต่ว่าหมื่นสองหมื่นพุ่นน่ะ
เอา ดักแด้แพงเด้อ
ข่อยจะกินเบิดบ่
โลละ 180พะนะ
ซื้อกิน20บาทบ่อิ่ม
ตะกี้เฮาถิ่มให้ใกล้เป๊ะๆเนาะ
เออ
ว่ากูจะสมัยตะกี้กูเห็นพะไง
โอ้ ยข่อยเทเก็บ
นั่น
เนาะ
3 บาทไข่ข่อยยาก
ตะแม่นเนาะ
เออ3 บาทไข่ยากเจ้าข่อยเลี้ยงกับ
เวอร์
ดวงละ 3 บาท
เจ้าสอนสบายจำได้บ่ไปฉีกตองอันเพิ่นฉีกเบิดสวนกันยากบาทกับเฮานะ
เออ อืม
ตะเกีย
อืม
โอ้ยได้5 บาท
5 บาทไข่ข่อยยากข่อยว่าเขาก็มาคือพอแต่มันตะกี้เฮาได้กูไม่สิบ่รวยหรือยา
ไป สมพงษ์ก็ไม่ว่าพี่โทรไปเก็บพริกน้อยนะกับบักเขียแล้วเนาะ
เขา ล่ะรวยอยู่ผู้เอาน่ะ
แม่เฮาแม่ใครเป็นเลี้ยงได้จังตะเกียสิบ่รวยหรือ
อืม รวยเอง
ข่อยว่าน่ะเลี้ยงมอนได้หลายๆกันอันซื้อบ่หานาเบิดอันซื้อที่คนละหมื่นนะก็บ่ทอเจ้าของไปขายได้200 3,000อันจากพันก็ขายไหมแต่ว่าห่อทอเพีย
อืม อืม อืม
โอ้
อืม
พันหนึ่งก็ได้ยาก
ยได้ฮอด
หอบเอาไปหันหอบไปนี่
2,000 1,500 สมัยเขา
อันไปร้านเก่าก็ได้พี่น้องเอ้ย ไปร้านนั้นร้านเพิ่นไทยแลนด์ซื้อเฮานะ
เออเออ
เดี๋ยวนี้ไปซื้อเพิ่น
ไปซื้อร้านเพิ่นร้านเทียละหมื่น
เออ เออ
เพิ่นซื้อแต่ ของแต่ละ200 300โลละ 200นั่งหมอบหมอบตอบขาซื้อ
เออ อืม เออย้านแต่เขาบ่
เออ
เดี๋ยวนี้สั่น
ซื้อเลย
วันนี้โลละ 1,600 1,700
ไปนับเพิ่นนับเพิ่น
อืมอืม
1,800 1,900แล้ว 2,000แล้ว
ไปซื้อเพิ่นแต่ละหมื่น
อืม
โอ้ยหาซื้อหนูเอ้ยวางสิล่ะเนาะ
ไปซื้อเพิ่นแต่ละหมื่นเท่าไหร่เนี่ยไปขอใส่เห็ด
เออ
ซื้อคักซื้อเนี่ยอะไรก็ได้กับผู้เก่าคือเก่าเพิ่นก็ซื้อตายยังไม่ได้ซื้อ
อืม
เพิ่นกำลังอยากเพิ่นซื้อไหมแล้วเพิ่นขายไหมเขาที่เนี่ย
กัน ไม่เพิ่นไปเอาไหมมาขายให้เฮาตะกี้เพิ่นรับซื้อไหมเจ้าของ
เอาเออ อืม
ไปขายไหมเพิ่นแบบนี้เขาได้ซื้อไหมเพิ่นเนี่ยเขา
เอามันก็เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปเนาะ
เออคันแม่นได้เลี้ยงได้ตั้งแต่กี้เขาว่าโอ้ยขายแต่เลี้ยงกับพ่อกิน
เจ้าบ่มีแฮงเลี้ยงหรอก
ทำนี่จะตั้มหกตั้มหน้า
อันนี้ก็บ่ให้เลี้ยงหลาย10กระด้งพอพอดีเด้
นั่นบ่เลี้ยงคน
เอามีการบอกเองอีก
เออเพราะว่าเอาจากอะไร
บอกเขาคันเขาบ่ต้องการสิเลี้ยงนะเขาก็เขาไว้
คันนั้นนะใส่ เอาใส่ตู้เย็นไปเลย
อืม
ยามใดเขาต้องการจะออกเขาก็ออกมา
เวลามันจะออกมามันก็บอกเองไข่มอนน่ะ
อืมบอก
ดีดีสุดมีท่านสอยไปว่าสอย
โอ้ยเฮ็ดดีแม่ค่ะแต่ปานนั้นผมก็บ่เลี้ยง
เพราะท่านเออ เพราะว่า
โน้นนั่นพอดีเหรอบอก
นี่นะมีมอนอยู่ไกลๆน่ะบ่ได้ไปทาง
โอ้
ตั้งว่า
ใด
ย
ส่วนเฮ็ดมาจนใหญ่มันผิดเท่านั้นรับราชการแล้วจะรวยแล้วตัวไปยังซ้ำเก่าอยู่
เออ รวยหลายบ่มีดอกข้าราชการมีเงินเดือนใช้เบิด
ตัวไปยังซ้ำเก่าอยู่แต่ว่าที่แล้วเนาะก็ผู้เรียนหนังสือนี่ก็บอกไอ้กูได้ไปตกไอ้ขนาดที่มันขี้ข้านหยังซะแล้วพยายามมันขี้
ซ้ำเก่าอะไรเพราะว่าแล้ว
แม่เราไปอยู่ใส่เราอยากกลับขึ้นมาอยู่บ้านก็เขา
ข้านเรียนแท้ซะแล้ว
เอาแล้วอยู่บ้านจะมีงานแล้วสิมาอยู่บ้านที่
ถ้าไปยคมนะก็ได้รับราชการ
ก็มาอยู่บ้านนั่นตั่วก็มาอยู่เป็นบักแก้ว
แล้วว่าสิมาอั่น
มาเลี้ยงงัวน้ำกันเพิ่นก็เรียนหนังสือเนาะ
สิไปปลูกม้อนเพิ่นนะ
ปรับเห็ดละน้อยเนาะ
อืม
เฮาอยากได้หลายดีเฮาว่า
เฮ็ดได้หลายก็เมื่อยเจ้าของ
พอดี
เออได้หลายก็ไม่จะพอ
นะมันเราเฮ็ดหลายอย่างเนาะ
โอ้ยคักเฮ็ดแม่เฮ็ดบ้านเนาะ
แต่ว่าสร้างแต่อั่นแต่ก่อนมันมอนมันหายากเนาะ
ใบน้อยเนาะหมอนน่ะใบน้อยเดี๋ยว
คันแม่นม้อน หา
ใบน้อยๆเออกว่าสิได้
นี้ใบโอ้ยโผล่ลงไปเลย
คันแม่นใบจังซี่ก็สิบืดบ่ยากดอก
อืมทุกมื้อนี้ใบใหญ่
มันนี่ตะกี้ได้ม้อนพวงมาม้อนหยังก็ม้อนหยังก็อันนึงอีกแล้วเหรอ
หมอนอัน
ม้อนหยังยาย
มันพวงแล้วก็เอิ้น
มันหยากๆกันนะย้วนนนวาสนานะ
ม้อนหยังก็ม้อนอันบ่ใบใหญ่ๆดำๆม้อนหยัง
พวงวาสนาน่ะ
นนวาสนานน
ม้อน
เออ
ปรารถนานะ
ม้อนหยังละเหรอเพิ่นเอิ้นน่ะเหรอ
มันพวงหล่ะหมอนนั่นนะหมอนนั่นน่ะ
เก็บยากๆเลย
เย็บยังยากแต่ว่า
มันเก็บยากมันยาก
มันเหนียว
ขึ้นมารุ่นสองก็ใบนี้ก็ของม้อนใหญ่นะม้อนยังบวยดำๆเขียวๆนั่นน่ะยายม้อนหยังเหรอ
เขามาแตะบันนั้นวาสนา
ซื้อดูกนะ